Aloha คาริโนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซอร์คัสบิลล่านะครับ และก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมการแสดง ตัวกระผมนั้นขอย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง บอกเลยว่าชีวิตตัวตลกตัวเนี้ย ไม่ตลกเลยนะครับ
ช่วยพี่ผมด้วยนะฮะ
ปีแอล
All right.
สวัสดีครับ ตัวกับผมมีนามว่าปีแอร์ไดล่านะครับ เห็นงี้แล้วผมก็เป็นตัวตลกนะ เป็นตัวตลกที่เล่นมายากลได้นิดหน่อยนะ โดยกลส่วนใหญ่ของผมแล้วจะเป็นกลสับมือนะครับ ต้องใช้ความไวนิดนึงนะ จะแสดงมายากลง่ายๆให้ดูนะ ดูนี่นะ ดูตะเกียงนี่ไว้นะ ฟึบ อีกลายเป็นท็อตเฉยเลยอะแต่จริงๆแล้วเราต้องใช้ของสองอันนะครับ เป็นท็อตกับตะเกียงนะ อันนี้ลองไปเล่นที่บ้านกันได้นะ อะไรก็คนนี้คือน้องผมเองชื่อว่าปีเอโลนะฮะ เห็นอย่างนี้แล้วแต่ว่าความซนเนี่ยซนมากเลยนะ เต็ม10ไม่หักเลยล่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความน่ารักของน้องผมแล้วแล้วก็ปีเอโลนะน่ารักเท่านี้เลย น่ารักใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ผมอยู่คณะนี้มา เกือบสัก5 ปีกว่าแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า จะออกไปตามหาความฝันน่ะ นายท่านครับ ตัวกับผมขอออกไปตามหาความฝันของตัวเองได้ไหมครับ เอ๊ะ ได้งั้นเหรอครับ ขอบคุณครับ ศักราชใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะ ตัวฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบเกณฑ์นี่อีกต่อไปแล้ว จงเบิกตาเจ้าให้กว้างขึ้นเพราะหลังจากนี้ความสนุกกำลังจะเริ่มแล้วนะ เอ๋โรงเรียนไอดอลงั้นเหรอ น่าสนใจนี่ งั้นไว้เรามาเจอกันที่ยูเมสกิอะคาเดมี่นะครับ